สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เราจะมา review
นา
review อะไรโป
โพโลโล
ใช่ครับ วันนี้
ทีมโพโลโล
อ๋อธีมโพโลโลอ่ะมันมีอะไรบ้างครับวันนี้
ใช่
น้ำขนมยาว
น้ำ น้ำโพโรโรครับ ก็มี แล้วก็มีเป็น
ขนมยาว
เยลลี
แท่งๆครับ เยลลี่
่
แล้วก็คุกกี
คุกกี้้
อ่ะใครจะ review คนแรก
แอปเปิ้ล
อ้าว
อ้าว
อ้าวใครดี
อัปโปครับ
อ่ะอาโปอ่ะเปิดให้น้องเลยมันเป็นยังไงลักษณะของขวดเป็นยังไงครับลายโพโลโลใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
แล้วมันกินยังไงครับ
อ้าวมันกินยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ไอเปิดอ่ะ
เราต้อง ดูตรงนี้อะโป
ดึงขึ้นมาเลยว่าต้องดึงไหมอ่ะ
อืมไม่รู้ครับ
อ้าวลองสิ
ไม่ต้องทิ้งครับ
เอาไม่ต้องดึงดื่มได้เลยอ่ะหนึ่งสองสามรสบลูเบอร์รี่
อร่อยไหมปู
ยังไม่ได้เริ่มมาเลย
อ้าว
อ้าวแสดงว่ามันต้องดึงขึ้นไอ้จริงๆมันต้องดึงฝาขึ้นนั่นไง <laughs> อ่ะเอาเลยครับมาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะ เดี๋ยวผมลองเปิดฝาดูกันครับ
มันเป็นยังไง <laughs> ทำไมดูดยังไงก็ไม่ได้สักทีอ่ะขำแตกเลย อ๋อมีฝาหลายชั้นมากแกะฝาด้านในโอ้เขาทำค่อนข้างดีเลยนะมีความแบบว่า
คำ
ขำขำโอ้หมาเลิกทะเลาะได้ไหมหมาปิดฝาเหมือนเดิม
ก็ปิดฝาเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
น้ำก็จะเป็นสีใสๆครับ
ทีนี้ก็จะได้ชิมสักทีนะ
อ่ะโป
ฟัง
อร่อยไหมโป
รสชาติบลูเบอร์รี่เลย
รสชาติบลูเบอร์รี่เลยอร่อยไหมคะหวานหวานไหมฮะไม่คุยไม่คุย
มีเสียงด้วยนะครับเป็นหนังป
มีเสียงทีู่ไหน
อ๋อมีเสียงครับตอนดูด
อ๋อตอนโถอ่ะเป็นไงสรุปอร่อยไหมครับ
ดัง อืม
อร่อย
อร่อย
หวานไหมปู
กลิ่นบลูเบอร์รี่เลยไหมอ๋ออโปอโปคุยกันก่อน review ก่อนลูก review ก่อน
บลูเบอร์รี่เลยไหมปู
หวานหรือเปรี้ยว
ออกเปรี้ยวหน่อย
อ๋อเปรี้ยวนิดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชิมรสแอปเปิลกันแล้วนะอโปอโปอโป
แล้วก็หวาน
อ่ะปู
โป
อืม
โปอ่าชื่นใจนะครับ
นี่ครับรสแอปเปิ้ลมันเชฟครับ
อืมอ่ะรสแอปเปิลเชฟอ่ะ
กินเลย
เดี๋ยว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  review คุยกันก่อน
อ่ะปู
อร่อยไหมครับอร่อยเดี๋ยวบอกก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงหอมแอปเปิลไหมหรือว่า
ไม่มีกลิ่นแอปเปิ้ลละครับมีแต่รสชาติแอปเปิ้ล
หรอครับอ่ะของ
กินอันนี้เราอยากกินอันเนี้ย
อ่ะจะกินอะไรก็กินอ่ะตามพี่ไอ review แล้วอ่ะมา
รสสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่ครับเป็นรูปโพโลโลที่เป็นคุณ
อ่าหมอ
คุณหมออืม
ให้แฮปปี้ชิมก่อนไหมแฮปปี้อยากกิน
อ่ะชิมรสสตรอเบอรี่
อืม
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอลูกพอพอ แหมให้ชิมให้ชิม เป็นไง
อร่อย
ยังไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด
อืม
อืม
อร่อยจริงๆครับ
ครับผม อ่ะต่อไปเป็นโอ้โหเดี๋ยว กินเยอะไปแล้ว
มันเอิกเลย
ดังเอิกเลย อันนี้คือการ เลอด้วยความสุภาพแล้ว อ่ะ ต่อไปรสโยเกิร์ตข้างหน้าเป็นโพโรโรรูปอะไรคะ
เออนักเบสบอลครับ
อะไรนะ
นักเบสบอล
นักเบสบอล
ขอแป๊บนึงเรากินพร้อมกันนะพี่ไอ
นักเบสบอล
กินพร้อมกัน
โยเกิร์ต
อืม
นี่บินไกลมาจากเกาหลีเลยนะทั้งหมดเนี้ย
เหมือนน้ำในเซเว่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำน้ำวิตามินรสโยเกิร์ตครับ
น้ำวิตามินรสน้ำวิตามินแคลเซียมรสโยเกิร์ตใช่ไหมเหมือนเลยใช่ไหม
รสชาติเหมือนกันเลยครับ
เหมือนหอม
มันเหมือนเป็นอันเดียวกันเลยครับ
มันไม่ใช่อันเดียวกันครับ อันนี้เขาอยู่ที่เกาหลีอันนั้นมันผลิตในไทยต่อไปเป็นอันนี้ใครจะชิมอ่ะรสข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
เอ่มแบ่งแบ่งกันกินด้วยแก้ว
อันก็ไปเอาแก้วมาครับพี่ไอ
อ่ะ แก้วแก้วนะครับ ฮึบดึง
เสียงมันเป๊ปซี่เลยตอนเปิดเพิ่งเปิดมันเหมือนเป๊ปซี่มากเลยครับ
นี่ครับ ทีเลย
เทก่อนเลย
เดี๋ยวชนรอชิมพร้อมอือหือ
เยอะเกินปุยมุย
จะหกไหมเยอะไปไหม
ไม่ครับ
อ่ะเอาที่ถนัดดีกว่าจะได้ไม่หก
มันไม่มันไม่มีรสหวานเลยครับ
หรอ ดูทำหน้า ทำไมอ่ะ
มันเหมือนมันเป็นชาข้าว
ชาใช่เป็นชาข้าวครับ
มันมันไม่มีรสหวานครับ
ไม่มีน้ำตาล
ข้าว
ได้กินข้าว เด็กๆน่าจะไม่ชอบรสนี้แน่
มันกินข้าวแต่แต่แต่บดจนเป็นน้ำแล้วเอามาดื่ม
เหมือนกินข้าวแต่บดเป็นน้ำแล้วเอามาดื่มใช่ไหมครับขนาดแม่อร่อย
เอาละต่อไปก็จะเป็นโพโรโระขนมแท่งครับ
ขนม
ขนมไม้
ขนมแท่ง
อ๋อ
มันเป็นไม้ครับ
เป็นเหมือนเวเฟอร์ที่สอดไส้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
มันเหมือนไม้ที่มีไม้ มันเหมือนไม้ที่มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมือนไม้เหมือนที่
แกะกันเลย
โอพูดไหมอ่ะเอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาบสตาร์วอร์
โอ้ไม่ใช่ละอาโปดูที่พี่ไอดิ
ดาบสตาร์วอร์ของโพโรโร
อ่ะอาโปดึงออกมาสิดึงออกมาให้เพื่อนๆดู
หอมครับ หอมกลิ่นช็อกโกแลต
อืมจะกินหรือยังแล้วไงต่อมีความหอมแล้วให้เพื่อนดูข้างในข้างในสอดไส้ช็อกโกแลตจริงไหม จริงด้วยเอาละ
อืม
แข็งครับ
แข็งเหรอ แข็งเหรอครับ
อืม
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 เออ
ฮะ
อร่อยครับ
อร่อย
เยลลี่
เป็นเยลลี่โพโลโลอุ้ยมันเหมือนหน้าซองมันแบบมีหลายๆเยลลี่หลายหน้าตามากเลยอ่ะมาแกะกันว่าข้างในเป็นยังไง
โพโลโล มีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองครับ
ใช่ใช่แต่ว่ามีหน้าตาของตัวละครในโพโลโลเต็มเลยอ่ะมาดูกัน
นี่ครับ
สีแดงโอ้ยน่ารักอ่ะ
แฮปปี้
เป็นลายของเขาจริงๆอืมก็มีสีเขียวด้วยอ่ะมาชิมกัน มาชิมกันว่ารสชาติอ้าว
เอ้ยตัวนี้ก็มีเพนกวินอีกตัวด้วยครับ
ครับเอาเลยครับมาชิมกันเลย
อืม สีเหลือง รสส้มครับสีเหลือง
อืม
สีแดงอ่ะ
หวานอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืม
สีแดง
น่าจะ
My name is Gummy Bear
น่าจะอร่อยจริงๆ
My name is Gummy Bear
เพราะว่าอาโปกินไม่หยุดเลย
ตึงตึ
โอ้โหมีดนตรีมาด้วยนะครับอันนี้เป็น
ง
อืมคุกกี้บิสกิตค้รับ
คุก กี บิสกิตรูปโพโลโลแล้วเจ้าจิ้งจอก น้อยน่ารักไป
ใช่ครับแกะเลย
แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยอ่ะอ่ะมาแกะดูข้างในดีกว่ามาชิมกันว่าเป็นยังไงบิสกิตรูปโพโลโลเป็นเป็นรูปโพโลโลจริงไหม
ใช่ครับ แกะกันเลย
อืมพักนี้ฉีกอะไรแรงนะ
พักนี้ฉีกอะไรแรงจัง
อ่ะ มา
อืม โพโลโล
โพโลโลโพโลโลของพี่ไอเป็นรูปอะไรคะ
อันนี้ มันรูปอะไรอะครับ มัน
เพนกวิน
มันกลับหัวหรือเปล่าครับ
น่าจะกลับหัวน่าจะเป็นเพนกวิน
นั่นนะครับ รูปอะไรอะครับ
นก
หมึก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 
หมึก
หมึก
ในการ์ตูนมันมีหมึกด้วยเหรอครับ
ไม่รู้ <laughs> รูปตัวอะไรเพื่อนๆบอกอัยย์อาโปด้วยนะไม่ชำนาญเหมือนกันนะโพโลโลรู้จักแต่โพโลโลอ่ะ
ใช่ครับกินเลย
ไป ไหนมีใครเจอโพโลโลหรือยัง
อืม
ก็เจอแล้ว
อร่อยไหม
อ้าว เดี๋ยว
คอแห้งดื่มซะหน่อย <laughs> เออน้ำผลไม้นี่อร่อยจริงๆนะครับเอาล่ะและสำหรับคลิปโพโลโล
อืม
คลิปนี้ก็เป็นการรวมของขนมจากเกาหลีนะ
อุ้ย
อ่าซึ่งอโปอโปยังไม่หยุดโอเค อ่าแล้วก็เกิดถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอัยย์อาโปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโป สตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้งสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมอร่อย
ไม่หยุด